อีกไม่นานวาเลนไทน์ก็จะต้องกลับบ้านแล้ว รีบใช้เวลาให้คุ้มแล้วกันนะ
นี่นักเรียนวาเลนไทน์ครับ ครอบครัวเธอโทรมาหาน่ะบอกว่ามีเรื่องด่วน ช่วยคุยกับเขาหน่อยนะครับ
ค่ะ ฮัลโหล วาเลนไทน์ ตอนนี้ลูกเป็นยังไงบ้าง หนูสบายดีค่ะ แล้วพ่อล่ะ พ่อคุยอยู่กับคอโต้น่ะ อ๋อค่ะ หนูรู้ตั้งนานแล้วว่าเขาคือหมอ แม่แค่อยากจะถามลูกว่า หลังจากที่ลูกกลับมาแข็งแรงแล้ว มีอะไรอื่นอีกหรือเปล่าจ๊ะ มีค่ะ ลูกช่วยบอกแม่ได้ไหม แม่รู้ว่าลูกไม่อยากให้พวกเราเป็นห่วง แต่ลูกต้องบอกแม่นะ แม่ขอร้อง คือหลังจากหนูกลับมาแข็งแรงแล้วก็ง่วงน้อยลง หนูไม่รู้สึกเจ็บ แล้วก็การกินหนูก็ไม่ค่อยรับรู้รสแล้วค่ะ แล้วอีกอย่างก็หนูรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังฝันค่ะ มันไม่เหมือนชีวิตจริงเลย หนูแยกไม่ออกว่านี่คือฝันหรือความจริง เข้าใจแล้ว แม่รู้ว่าทำไม ทำไมเสียงแม่เริ่มสั่นนะแม่เป็นอะไรหรือเปล่า ลูกควรกลับมาที่บ้านนะ แม่อยากให้ลูกไปอยู่กับพวกเรา ได้โปรดแม่ขอร้อง ได้ค่ะ แม่ขอโทษนะที่ไม่ได้ให้ลูกเรียนจนจบ เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปรับที่โรงเรียนนะ ทำไมเสียงเหมือนแม่กำลังร้องไห้เลย เกี่ยวกับอาการที่เราเป็นสินะ ดีใจจังที่จะได้เจอกับพ่อกับแม่แล้ว แต่ก็ต้องจากกับเพื่อนๆที่โรงเรียนแฮะ น่าเศร้าจัง เพื่อนๆเขาไปที่เทศกาลกันแล้วเหรอ ไปด้วยไปด้วย หิวหิว วาเลนไทน์มีร้านคุกกี้ดิวะ วาเลนไทน์ต้องไปขายคุกกี้ ไหนนะ ร้านคุกกี้ของวาเลนไทน์อยู่ไหนอ่ะ ร้านคุกกี้ของวาเลนไทน์อยู่ไหน ไอ้นะ วาเลนไทน์หาร้านตัวเองไม่เจออ่ะ ตรงนั้นคืออะไรเหรอ เอ๊ะ แก่แล้วหาร้านคุกกี้ไม่เจอ เรามาอ่านป้ายทุกคนได้ไหมอ่ะโอ้ย อ่านว่าอะไรนะ อ่านไม่ออก อะไรโบ ขอให้ทุกคนโดนลิกโล
ได้ยังได้ยังได้ยัง
กันทั่วหน้า บักแซม ยูกิโตะขอให้ทุกคนจบโล <laughs> เพราะมังกรกินอะไรอะ กินหมี
ได้แล้วได้กูแหละ
ทุกคนโบกันหมดเลย ลิทโบสุด หลับนาน หลับนานขนาดเดียวทำงานศพให้ <laughs> อะไรเดินเดิน อืม
เฮ้ยเดี๋ยวซื้อปูเพิ่มดีกว่าปูหมด
เรากลับไปอ่านป้ายตรงนู้นดีกว่า
ขอซื้อดอกไม้ไฟ
ฉันไม่อยากที่จะเสียเพื่อน ที่นี่จริงๆนะ
ลงไปห้องทะเลสาบ
ฉันรักพวกเขามาก ฮะ คืออะไรอ่ะ ไม่อยาก
เขาให้ลงไปห้องทะเลสาบอ่ะไป เหรอ
อะไรนะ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 
ฝนตกฝนตก
ไม่อยากซื้ออะอยากซื้ออะ
อุ้ย
ไม่ผมอยาก ซื้ออะผมอยากซื้อ
ซื้ออะไรแว่นอ่ะ
ไม่ผมอยากซื้อดอกไม้ไฟอยากซื้อไฟเย็นน่ะอยากซื้ออะ
ไปทะเลสาบไป
ผมอยากไปผมขอซื้อก่อน ขอซื้อก่อน
เนี่ยก็ลงไปซื้อกับเขาเนี่ยลงไปด้วยกัน เออ
ไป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 
โอ้ นี่ไงคุกกี้อบโกโก้
ไปไหนกันหมดวะเนี่ย
ขอไปจิ๊บไว้ตรง ข้างข้างนั้นมาติดกัน วาเลนไทน์จะเปิดร้านขายคุกกี้ ใครอ่ะ อ๋ออาจารย์เหรอ
ว่า
ขออนุญาตก๊อปปี้ไป นี่ เรียบร้อย
ไม่ใช่ว่าโดนบิดเงินไปด้วยเหรอ
วาเลนไทน์ คุกกี้ and โกโก้
อ่าว่า
นี่ วาเลนไทน์คุกกี้ and โกโก้
งั้นสักครู่เดี๋ยวซื้อหน้ากากให้
นี่ ได้แล้วได้แล้ว อย่างละห้าแล้วก็น้ำแก้วหนึ่ง สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าสนใจซื้อคุกกี้ and โคลาของ เอยโกโก้ โกโก้วาเลนไทน์ไหมคะ
ไม่ เขาขายร้านอะไรอ่ะ ที่เหรอ โอ้
ใช่ใช่
ซื้อแม่งเลย ไม่ได้เหรอ ก็อยากจะกินโตกี้อ่ะไอ้อยากกินคุกกี้อ่ะ ขนมใบนาย เอา เซตหนึ่งหนึ่ง1M นะเอาไปเลย1 บาท เอาไปเลยเอเมอรัล เอามันมือถือแบบช้ามาก
เขาดูสู้ชีวิต
เอาไป 1 บาท ไป1 บาทไป
9เซต
กูคุกกี้ คุกกี้
โอ้โห
อ๋อนะครับตรงนี้อ้าว
9เซต
เฮ้ยเฮ้ยไงเป็น ออกออกออก
45
โอ้ออกอาหารค่ะเฮ้ยหิวว่ะตอนนี้ ร้านนี้ ร้านแซ่บ
ใช่ กินเห็ดได้ไหมขอเป็นเห็ดหน่อยดิ
ๆพี่มันแรง
งูตัวเลยสิ
นี่เลย 9เซต
เราจะเปิดร้านปะเนี่ย
แถมแถมให้เขาอันนึงไหม แถมอันใหญ่ให้ อ่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สนใจรับเมนูอะไรดีคะ
เฮ้ย ไปเลยไหม
<laughs>
เฮ้ยไปไหม
ไปไหนก่อน
เอาไปนี่ไง ไป ไปไปพูไงไปเที่ยว ไปหรือไม่ไปอ่ะ เดินทางก่อนไอ้โนมฮะ
เฮ้
นี่โน
อุ๊ย
เรา
อุ๊ยขอโทษ
ไป มันต้อง
ขอโทษ
มัน
เป็น
ไปไหมเนี่ยเฮ้ย
ไปสิไปไปไปก็ไปสิ
คุณ
เป็นไปวะเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งต่อยกัน
ไปดีป่าวะ
เป็นซื้ออะไร บอก
ไม่ดูตาตารางป้ายเลยไหมเนี่ย เขาขายอะไร นี่ นี่มึงอ่านป้ายบนไว้หนุ่ม มันมีเบิร์ด ครบ เนี่ยมันต้องโง่ไอ้มันหลอน
เฮ้ย ติดลิขสิทธิ์ไหมอะกาฟิวอะ
เครียดว่ะไหน
ป้าย
ไปไหน
เนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล อ๋อ โอ้มันแหลกมากอ่ะโอ้แหลกเยอะมาก
อย่าถือ
มาแล้วค่ะคุณลูกค้า
สิ
เอ๊ะเค้กอันนี้มันมาเป็นชิ้นเลยเหรอ
จะไปไหนดีอ่ะไป ไปทะเลทรายไหม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cookie and Coco ของวาเลนไทน์ <laughs> ผี ผีน้อย <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน Cookie and Coco ของวาเลนไทน์ค่ะ นี่เป็นไง ร้านดูน่ารักมากเลย เห็นไหมวาเลนไทน์ขายได้ต้อง13เซตแล้ว นี่เราให้เบลินดาฟรีอันหนึ่งได้ไหม ให้ว้าว้า ขอโทษ แพตตี้ สวัสดีครับ สนใจมาเป็นเพื่อนร่วมงานของเราไหม ไม่ต้องวางน่ะ ให้โกโก้ด้วยดีกว่า นี่ให้โกโก้ด้วย เอาไปกินคู่กัน บอกเลยอร่อยมากมาก โอ้ โอ้ ซูชิ ขอบคุณครับ ตุกี้ พี่พีชพี่พีช ตุกี้ ตุกี้ ตุกี้มาไงคะ อ้าวเซิร์ฟค้างเหรอ อ๋อโอเคหนึ่งเซต จึ๊บจึ๊บ โอเคเรียบร้อย เอาสองเซตโอเค สองเซตนะครับ นี่ สองเซตเรียบร้อย สวัสดีครับคุณลูกค้าเอาอะไรดีครับ5เซตอู้ 500โอ้วาเลนไทน์มี21 emerald แล้วหลังจากที่ไม่มีเลยสักอัน <laughs> ร้านนี้เฮงๆรวยๆเลยค่ะ <laughs> เฮ้ ในที่สุดวาเลนไทน์ก็ได้ไฟเย็น เอ้ย สองอันไปเลย เฮ้ ไปเล่นไฟเย็นไปเล่นไฟเย็น สวยอ่ะ สีคือสวยเวอร์ พี่โอ้ชนชน ฮ่า บอกเลยต้องมาถ่ายรูปนะจุดๆนี้ นี่ ถ่ายรูปถ่ายรูป หมดไปแล้วอ่ะ <laughs> หมดแล้ว ฮะ ใครอ่ะ แต่งตัวสะดำมืดเลย นี่มันชายปริศนาในโคนัน <laughs> ไม่น่าใช่นะ ไปเดินเล่นในโรงเรียนกันไหม โอเค เก็บบรรยากาศไว้ ก่อนที่พ่อกับแม่จะมารับวาเลนไทน์ เฮ้มีคนขายของด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราซื้ออย่างละสิบมาแล้ว <laughs> อยากเลี้ยงจังเลยตัวนี้ วาเลนไทน์รู้จักนะ วาเลนไทน์รู้จักตัวนี้ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใคร ใช่เลย เพลงนี้สำหรับโรน้องวาเลนไทน์ อยู่ภายในใจ อยู่ในใจ ยังมีลืมภาพอดีต ภาพนั้นยังคงเป็นเธอ ที่ฉันคงไม่ได้เจอ ไม่มีทางอีกแล้ว อยู่กับฉัน เฮ้ย นี่คือโลน้องเศร้ากว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะ นี่ส่วนของวาเลนไทน์ มันฝรั่งบดอร่อยวาเลนไทน์เอเทริ <laughs> ไอ้สมุดก็ยังอยู่ วาเลนไทน์ใกล้จะกลับบ้านแล้ว พ่อกับแม่วาเลนไทน์จะมารับ อุ๊ย มือละ น่าจะลั่นกันทุกคนนะที่เล่นมือถือ อีกไม่นานพ่อกับแม่วาเลนไทน์ก็จะมารับแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาวันไหนแต่บอกจะมารับที่โรงเรียนเลยนะ แอบเศร้าอยู่นะต้องกลับบ้านแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ย น่าใครน่ะ วาเลนไทน์พอจะรู้นะว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับวาเลนไทน์นะ แต่ก็ ไม่เป็นไร ที่ผ่านมาวาเลนไทน์มีความสุขมามากพอแล้วแหละ แอบไปดูหอชายหน่อยดีกว่าที่สมหย่อยเคยพาเข้าไปดูห้องที่แสนจะ พิลึกกึกกือ <laughs> เดินรอบโรงเรียนเลย ห้องสมหย่อยที่ทำลายทุกกฎของฟิสิกส์ <laughs> เอ๊ะ คุ้นๆ เทศกาลไปทางไหนเหรอ อ้าว งานงอกแล้วหลง งานงอกแล้วหลง กระทั่งจะออกจากโรงเรียนก็ยังคงหลง หุย หุย โอ้ หุยยังสวย เพิ่งเห็นไม่ได้มาดูเลยไม่ได้ชะเง้อออกหน้าต่างมาดูเลยอ่ะ โอ้ยสวยอ่ะ มาฟังวาเลนไทน์ร้องเพลงไหม เพลงนี้เหมาะกับน้องวาเลนไทน์มากๆ เพลง ชื่อเพลงว่าบรรยากาศ เข้ากับน้องมากนะ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจ ยังจดจำทุกเรื่องราว ภาพนั้นยังคงเป็นเธอ ที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทางอีกแล้ว อยู่กับฉากเดิมๆที่เดิมๆวนแบบนี้ทุกครั้งไป อยู่ภายในใจแค่ในใจยังไม่ลืมภาพอดีต รักนั้นที่เราเคยผ่าน รักนี้ที่ไม่มีทางทำให้ดีกว่านี้ อยากรู้จังว่าจะมารับวาเลนไทน์วันไหน อีกไม่นานก็คงต้องกลับบ้านแล้วสินะ แล้วก็ หลังจากกลับบ้านก็ไปนอนหลับ นอนหลับฝันดี อยู่ด้วยกันกับพ่อกับแม่ มันคงจะมีความสุขน่าดูนะที่ได้อยู่กับครอบครัว แต่วาเลนไทน์ยังไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลยแฮะ กำลังสนุกเลย รู้สึกตัวเองโง่จังแฮร์รี่ทำสัญญาอะไรอย่างนั้นน่ะ ไม่น่าทำสัญญาเลย โอ้ ลิลลี่หุบเขา โอ้ ฉันให้ดอกไม้ก่อนจะกลับแล้วกันนะ ฉันชอบดอกไม้มาก โอ้ อุ้ย ให้เยอะมากเลย วาเลนไทน์ไม่อยากกลับแล้ว วาเลนไทน์ไม่อยากกลับแล้ว ไม่อยากกลับแล้วอ่ะ ไม่อยากกลับแล้ว ไม่กลับแล้วได้ไหม ไม่กลับแล้วได้ไหม ไม่อยากกลับเลย เจองี้ใครจะทนไหว ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถต้านทานได้ โบ รั่ว รั่วเลย เฮ้ย เกือบทุบ แล้วว่าผิดจังหวะหรือเปล่านี่ เสร็จแล้ว